พี่ก็กินนมมาเลย
นมเปรี้ยว
นม เป็นนมค่ะ ป้าก็กินนี่ลูกเด็ดเรียบร้อยแล้ว ลูกก็นั่ง แล้วก็ผัด ผักกะหล่ำจ้ะ ใส่หมู วันนี้ไม่มีผู้มาเลี้ยงอาหาร พริก ดีง่าย โอ้กินนมวันนี้ก็ได้เนี่ยกินนม กินนมกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า กินนมเดี๋ยวแม่ก็กินนมวันนี้ น้ำครูซื้อมาให้อ่ะ จะผัดคะน้า น้ำมันหอย กำลังปอกอยู่จ้ะ กินน้ำกินโอ้ไม่ถามกินข้าวกินนมจ้ะ กินนมแทนจ้ะ กำลังปอกคะน้าอยู่นะจ๊ะนี่ ปอกนี่เดี๋ยวต้องปอกก่อนนะคะ ปอกคะน้า กินนมอะไรดีนะ กินนี่2 นาที นี่จะปอก เดี๋ยวกินนมเสร็จแล้วก็จะกินปอก จ้ากินนม กินนมกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า กินนมเดี๋ยวแม่ก็กินนมวันนี้ น้ำจ้าครูซื้อมาให้อ่ะ จะผัดคะน้า น้ำมันหอย กำลังปอกอยู่จ้ะ เป็นไง เสียบมาให้แม่หน่อยให้แม่ ถ่าย หลอดอยู่นี่ลูก ผมว่าถ่ายออกผักนะคะเนี่ย อ่ะเป็นไง ถ่ายรูปให้แม่ ให้แม่กินนมเลย อ่ะ ถ่ายให้แม่จ้ะ ครูซื้อมาให้อ่ะ จะผัดคะน้า น้ำมันหอย กำลังปอกอยู่จ้ะ นี่ลูกเด็ดเรียบร้อยแล้ว ลูกก็นั่ง นี่ลูกเด็ดเรียบร้อยแล้ว ลูกก็นั่ง กินนมอะไรดีนะ เป็นไง เสียบมาให้แม่หน่อยให้แม่ ถ่าย หลอดอยู่นี่ลูก ผมว่าถ่าย เป็นนม จะได้มีประโยชน์กินเลยจ้า นม ลูกแม่กิน ดีง่าย โอ้กินนมวันนี้ก็ได้เนี่ย ครูซื้อมาให้อ่ะ จะผัดคะน้า น้ำมันหอย กำลังปอกอยู่จ้ะ ดีง่าย โอ้กินนมอันนี้ก็ได้นะ อ๋อ3 นาทีแล้ว เดี๋ยวป้าบอกผักต่อก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า บอกผักต่อก่อนจ้ะแล้วก็ผัด ผักกะหล่ำจ้ะ ใส่หมู วันนี้ไม่มีผู้มาเลี้ยงอาหาร พริกบอกผักนะคะเนี่ย อ่ะพี่น้องอ่ะถ่ายรูปให้แม่ ให้แม่กินนมเลย อ่ะ ถ่ายให้แม่จ้ะ เป็นไง เสียบมาให้แม่หน่อยให้แม่
ไม่มีหลอด
ถ่าย หลอดอยู่นี่ลูก ผมว่าถ่ายออกผักนะคะเนี่ย อ่ะพี่น้องอ่ะถ่ายรูปให้แม่ ให้แม่กินนมเลย อ่ะ ถ่ายให้แม่จ้ะ
อืมอืม
เป็นนม
นะ
จะได้มีประโยชน์กินเลยจ้ะ นม ดูแม่กิน นั่งปอกคะน้าอยู่นะจ๊ะนี่
เป็น
ปอกนี่เดี๋ยวต้องปอกก่อนนะคะ
ศูนย์ของ
ปอกคะน้า นี่ลูกเด็ดเรียบร้อยแล้ว ลูกก็นั่ง อ๋อ3 นาทีแล้ว เดี๋ยวป้าบอกผักต่อก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า บอกผักต่อก่อนจ้าเลย
อืม
ลืมถ่ายรูปกินข้าวเลย
เออไม่ลืมเหรอ
จ้า
หนูกินข้าวเหนียวลง
ไม่เป็นไรนะคะเนี่ย มาลูกมา จ้ารูปอยู่ ให้เขาเสียบให้จ้ะ ถ่าย ครูซื้อมาให้อ่ะ จะผัดคะน้า น้ำมันหอย
ยัง
กำลังปอกอยู่จ้ะ
กินยาอะไรบ้างมี ไม่อยู่ในห้อง
ดีง่าย โอ้กินนมอันนี้ก็ได้นะ นั่งรอให้แม่ใช้จ้ะให้แม่ ว่าจะทำ กินข้าวเลยนะคะเนี่ยโอ้ลืมถ่าย รูปกินข้าวพี่น้องจ๋า ไม่ได้ถ่ายรูปกินมือจ้ะ ยังถ่ายกับลูก ถ่ายอยู่เดี๋ยว ไม่มีมือไม่มีมือ เสียบน้องไม้แม่กินนี่2 นาที นี่จะปอก เดี๋ยวกินนมเสร็จแล้วก็จะกินปอก ยังถ่ายกับลูก
อืมอืม
เป็นนม
แม่
จะได้มีประโยชน์กินเลยจ้า นม ดูแม่กินแล้วก็ผัด ผักกะหล่ำจ้ะ ใส่หมู วันนี้ไม่มีผู้มาเลี้ยงอาหาร พี่ ถ่ายอยู่เดี๋ยว ไม่มีมือไม่มีมือ เสียบน้องไม้แม่จ้ารูปอยู่ ให้เขาเสียบให้จ้ะ ถ่าย นั่งรอให้แม่ใช้จ้ะให้แม่ ว่าจะทำ กินข้าวเลยนะคะเนี่ยโอ้ลืมถ่าย รูปกินข้าว อ๋อ3 นาทีแล้ว เดี๋ยวป้าบอกผักต่อก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า บอกผักต่อก่อนจ้ะ กินนมอะไรดีนะ
อืม
กินนม กินนมกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า กินนมเดี๋ยวแม่กินนมวันนี้ น้ำพริกนี่ลูกเด็ดเรียบร้อยแล้ว ลูกก็นั่ง อ๋อ3 นาทีแล้ว เดี๋ยวป้าบอกผักต่อก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า บอกผักต่อก่อนจ้ะ อ๋อ3 นาทีแล้ว เดี๋ยวป้าบอกผักต่อก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋า บอกผักต่อก่อนจ้ะกินน้ำกินโอ้ไม่ถ่ายกินข้าวกินนมจ้ะ กินนมแทนแต่กินนมจ้ะ ยังถ่ายกับลูก กินน้ำกินโอ้ไม่ถ่ายกินข้าวกินนมจ้ะ กินนมแทนแต่
อืม ไม่ดูทางกล้องเลย
ดีง่าย โอ้กินนมอันนี้ก็ได้นะกินนี่2 นาที นี่จะปอก เดี๋ยวกินนมเสร็จแล้วก็จะกินปอก อันนี้จานพี่น้องจ๋า ป้า จะผัด เนี่ยคะน้าเนี่ย แล้วก็ผัด ผักกะหล่ำจ้ะ ใส่หมู วันนี้ไม่มีผู้มาเลี้ยงอาหาร พริก
อืมอืม
เป็นนม
แม่
จะได้มีประโยชน์กินเลยจ้า นม ดูแม่กินนมอะไรดีนะ พี่ก็กินนมมาเลย
นมเปรี้ยว
นม กินนมกัน ป้าก็กินนม กินนมกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า กินนมเดี๋ยวแม่ก็กินนมวันนี้ น้องกินนม กินนมกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า กินนมเดี๋ยวแม่ก็กินนมวันนี้ น้องนี่ลูกเด็ดเรียบร้อยแล้ว ลูกก็นั่ง มาลูกมา